อย่างนั้นอย่างซี่เนาะ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs> เอาเลือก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 
มีแต่ creator เนาะ
<laughs>
เลือกเลยค่ะ
อืม
ช่องอะไรนี่ช่องอะไร
ช่องครับ ตู้คำปันสุขครับผม อืมภาษาไทยภาษาไทย ตู้คำปันสุข ต่อเตาต่อเตา
เอาเลยเอาบออะไรเนาะ บอบออะไรเนาะ เพราะอะไรคือรถอ่ะ
ตู้คำปัน <laughs>
วิดีโอแล้วการเว้าเฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดได้กึ่มบรรยาย
เห็นยังว่า ภาคนั้นเป็นเป็นเป็นฟังยังหน่อย
เห็น
นะ
อัดเสียงเนาะ
ฮะ
ฝั่งลาว
ฝั่งลาวบ่อนน่ะบ้านเฮาบ่อนนั่นน่ะเอออันนี้บ้านเพิ่นนี่เนาะบ้านพี่เมืองน้องเฮาเองเนาะ
อืม
อืม
อ่าพี่น้องเลย ตอนนี้กะ สีเข้าไปตลาดเนาะไอ้คืนเนาะบัดนี้เนาะ
จ๋าเจ๊จ๋าสามีเจ๊ชื่อว่าได้ไหนก่อว่าภาษา
อืม
สามีสื่อสุบรรณจันสารา
อ่ะหยุดกล้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะ
อืม
โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดลาตีเนาะเทศบาลเมืองมุกดาหารพี่น้องนี่นี่นี่เบิ่งที่ซูมเบิ่งเด้อ
อืม
อ่านี่พี่น้องอยู่เมืองตอนนี้ทางเฮา ก็ยังอยู่มุกดาหารอยู่เด้อพี่น้องเนาะ
พาน้องน้ำเต้ามาซื้อกับข้าว
แม่นพาน้องน้ำเต้าหรือว่าน้องมะนาวมาซื้อกับข้าวเนาะ
เอฟ ซี ผู้ใดอยากฝากเงินให้น้องมะนาวซื้อกับข้าวกับผักได้เนาะพี่น้องเนาะมีบัญชีไทยเนาะเพราะว่า
อ่า โดยโดย แม่นแม่น
ซอกกึมกะอ่า บ่ได้มีเงินเนาะแต่บางเทื่อกะ
<laughs>
จกเงินเจ้าของซื้อซื้อกินน้ำอ่าช่วยเหลือ
แม่น ซอยกันเนาะ
เนาะอืมแม่น
ในเฮาได้มาได้กะ
แม่นบ่ข้ามไป
เป็นยังไงน้องล่ะ
สบายดีอยู่
บรรยากาศ สบายดีบ่
สบายดี
<laughs> นี่เนาะพี่น้อง อ่าทางแม่
น้องก็บ่อยากเล่นอย่างเงี้ยเนาะบ่ข้ามเนาะ
แม่น้องกับปกติบ่ได้เป็นหยัง
อันแม่น้องนั่นไปนวดด้วยพี่น้องเพิ่นเพิ่นอีตนเพิ่นเพิ่นปวดแล้วเพิ่นเอาแต่น้องมะนาวนะ
แม่น เอาแต่น้องมะนาวมาแม่เพิ่น
แม่น ให้แม่เพิ่นนวดอยู่หั่นพี่
นวดอยู่ห้านเนาะ
แม่นเขาก็เลยพาน้องมะนาวมาเลาะเพิ่นจะมาเลาะตลาดเพิ่นว่า
อ่า แม่นนี่พี่น้องบรรยากาศ
ตลาดประเทศไทยได้น้องมะนาวไว้นี่นะ
อืม
บ่ได้แม่นตลาดประเทศลาวเด้อ
เป็นยังไงต่างกันบ่กับบ้านเฮาตลาดบ้านเฮา
อืมต่างกันต่างกัน
ต่างกันเนาะ
ต่างกัน
อืมบ้าน
ต่างกันแนวใด
บ้านเพิ่นเป็นแนวใด
บ้านเพิ่นก็สิม่วนกว่า
ม่วนกว่า สะอาดกว่า
สะอาดกว่า
ขี้ฝุ่นก็บ่มี
บ่มีเกลี้ยงสะอาด
อ๋อ แม่นแม่นเนาะ
เราก็เคยมาหาเงินอยู่ไทยอยู่ได้แต่ยังน้อยน่ะ
อืมมากับ
เคยมาบ่
เคยมาไทยพี่แล้ว
มากับไผ
มากับ โอ้ยหลายคน
อืม ไปพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ คอยเปิดลงเด้อนั่น ตามรถเพิ่นได้ อืมไปพี่น้อง เดี๋ยวเปิดให้เนาะ
ไว้เนี่ยพากัน
ลงได้บ่ลงได้บ่ลงฝั่งนั้นก็ได้มันกว้างบ่ อ่าระวังเด้อ ระวังตามรถเพิ่นเด้อ ตามแล้ว <laughs> บ่เป็นหยังเนาะคะแนนจะตามแห้งพี่น้องถ้าตามแห้งมันสิเป็นห้อยเป็นบาด มันสิได้ไปหาประกันมา <laughs> โอ้เนาะ บรรยากาศ
ในตลาดข้างในนี่
น้องมะนาวน้องเต้าอ่ะบ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเพิ่นนี่ม่วนกว่าเพิ่นว่า
อืมคือบ้านเฮาแน่แท้จริง
แม่นแต่ว่าบ่อยากเมื่อไปจักอันนี้
อืม
บ่อยากเมื่อบ้านแล้วอ๋อบ่อยากเมื่อลาวแล้วบ้านนี้
บ่ได้ฮ้อนบ่ฮ้อนแล้วแก้เสื้อออกฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
บ่ได้ฮอด บ่
บ่ฮ้อนบ่
บ่
ป้าผู้
ไปยังเอาซื้อให้เนี่ย
รถเพิ่นก็งามงามพี่น้องรถทางฝั่งไทยเนาะ อ่ามีแต่คันงามๆรถก็รีวงรีโว
ไปยัง ซื้อซื้อหนึ่งพักกระเจแมงดา
เจ้าสิถือว่าจะเสือนี่ว่าถือนี่
ยี่ห้อเดียวกันเนาะอยู่ทางบ้านก็ขับแบบเดียวกันแต่ว่าสีงามกว่าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ้าน อ่าเพิ่นเป็นถนนดีเนาะบ่มีขี้ฝุ่น <laughs> บ้านเฮามีขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย เส้นทาง รถลากอ่ะ อ่า บ่ค่อยงามเนาะ นี่ทางทางไปทางนี้บ่เอ้ยกึม อืม
น้ำบ่ น้ำมาให้
มื้อนี้เฮาก็
ถ้าไม่ทักยา
สิพา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเดินตลาดมุกดาหารนำเด้อพี่น้องเด้อ อืม ถูกเนาะ
ไปทางเขาได้พี่บ่
อืมทางเขาพี่
พี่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 
มาจับมือกัน อืมเพิ่นเพิ่นพี่พี่ได้ทุกคำได้เพิ่นนะ
ใครใคร
พี่พี่พี่เพิ่น
เออเออเออบอกข่อยนำได้ข่อยบ่ได้ฮู้ทางได้นี่
พูดทางบ่
เด้อจะบอกข่อยนำเด้อ
เออ
อืมไปพี่น้อง อ่า มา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  อ่านี่ก็มองกลับมองไหวเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะ อาจจะเป็นมัดเป็นคน
เอาไปแซงข้างไปแซงไปซื้อยัง
อยู่บางไม้บางดอก
ไม่มักตอก
มักตอกบ่มีได้ <laughs> อืม
ไม่ใช่หนองไม้ไม่มักตอก
โอ้เนาะพี่น้องตลาดมันมีเสียงเพลงเนาะพี่น้องเนาะ อืมนี่พี่น้องเลย บรรยากาศ รอบค่ำพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าเฮาก็สิได้ ปิดเสียงไว้นำเนาะยันว่ามันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง อ่าโอเคต่อพี่น้อง
กินหมักลำไย
ต่อต่อเมื่อกี้อ่ามันมีเสียงเพลงเนาะก็เลยหยุดไว้ ยันว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง อ่าบรรยากาศ ดีได้พี่น้องเอ้ย อ่า อืม คนหลายคือกันเนาะพี่น้อง บรรยากาศ อ่า
เคยกินบ่
มายังมายังนี่
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิ้ล
เราเคยกินบ่ใหม่นะ
บ่บ่เคยกิน
บ่เคยกิน
มาไอ้นี่
<laughs> มายังอันนี้ฮะ
มางูนบ่
องุ่นอ่าโหเนาะมาองุ่น
แล้วจะเอาตัวไหนเลือกเอา
<laughs> เด็กเอาเนาะเด็กเอาเด็กเอา
กินเบิร์ดบ่เอาสอง
<laughs> คือเอาหลายแท้
กินเบิร์ดอยู่บ่นี่เบิร์ดเอาเอาสองอันนี้
เอาช่อง <laughs> ให้คอยกินน้ำอยู่บ่
กินเบิร์ดกะ
ให้กินเนาะเอากินน้ำกันเนาะเออพี่น้อง <laughs> พาเพิ่นมาซื้อผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ
สองร้อยเจ็ด
อ่าแพ็ค
สองร้อยเจ็ดสิบ
ฮู้บ่เท่าไรนี่ฮู้บ่นี่ฮู้บ่เท่าไรเท่าไร
ร้อยเศร้า
ร้อยซาวแม่นบ่เออเพิ่นฮู้ได้พี่น้องเอ้ยนี่
ร้อยแปดสิบ
อ่าแม่นเนาะร้อยซาวหกสิบแม่นบ่
นะคะเต็ม
อ่าแม่น อันนี้เด้
ว่าไปเรื่องของเปิ้ลเกี่ยงแป๊บหนึ่งเอาจะมึงเกี่ยงกับแม่เปิ้ลอีกอืม เล่มึงเกี่ยงกับเปิ้ล มีบ่เงินน่ะ โอ้มีแล้ว
เบิดเงินแล้ว
เราไปซื้อกับข้าวกันไหมไปซื้อทอดปีกไก่ใหญ่ๆคน
อ่าเนาะแม่นแม่น ขอบคุณครับ <laughs> ครับผม อ่าเนาะพี่น้องเนาะ อืมผลไม้เยอะแยะเลยพี่น้อง ไปจะกินผลไม้เนาะตลาด อ่าเป็นกุ้ง ยังก็มีพี่น้องเลย
คือตำกันแต่นี่ดาวกับตำพักเนาะเนาะ
อันของนี่เป็นเท่าไหร่
ไปกับน้องเต้ามาพี่น้องมาจับมือกัน
จับมือกันบ่
จับมือกันเนี่ย
<laughs> อ่าจับมือกันไว้พี่น้องเนาะ
ม่วนบ่น้องเต้า
เดี๋ยวมันสิลงกัน
ม่วนบ่น้องเต้าม่วนฝากเป็นกำลังใจให้เบาคำนะพี่น้องเบาคำ
อืม
ตู้คำปันสุขนะพี่น้อง
นี่พี่น้องผักก็มีนะพี่น้อง
โอ้
อ่า ข้าวสำเร็จรูป
กินยังไง ได้พี่น้องกินไก่ พาน้องเต้าหาหมอพี่น้อง หมอที่ไปเฮ็ดเอา หนักไปแล้วกะต้องลองนะพี่น้อง ถ้าบ่เป็นหยังพาน้องเต้ามารีแลกซ์มาย่างเนาะเพราะว่า คันอยู่เพื่อนกะใส่ไฟโขไว้พี่น้อง
แม่น มันสิเครียดเนาะ มีแต่มาหาบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะผ่อนคลายทางน้องเพิ่นออกมาเพิ่นกะ บ่มีอากาบ่มีอาการแบบว่า
ทอดปีกไก่บ่
อ่าเป็นจังนั้นจังซี่เนาะ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs> เอาเลือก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 
มีแต่ creator เนาะ
สิกินยังเอาเลยไม่เลือกเอาเลย
<laughs>
เลือกเลยค่ะ
อืม
ช่องอะไรนี่ช่องอะไร
ช่อง
ตู้ไก่คือบ่มี
ครับ ตู้คำปันสุขครับผม
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่
อืมภาษาไทยภาษาไทย ตู้คำปันสุข ต่อเตาต่อเตา
เอาเลยเอาบ่อะไรเนาะ บ่บ่อะไรเนาะ
<laughs>
เพราะอะไรกิน
ตู้คำปัน
ใจสว่างกับตู้คำปันสุข
<laughs> อืมมาออนไลน์บ่นั่น
บ่อะไรเพิ่นว่าบ่อะไรบ่อะไร
เอาวางตรงนี้ได้ไหมคะ
ว่าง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 นี่ว่างนี่ก็ได้เออเออเออว่างกันเดี๋ยวเพิ่นใส่ถุงให้
กินมันเบิดเด้อซื้อหลายๆยิ้มเก่งยิ้มเก่งกินอะไรยิ้มเก่ง
โอ้ กินก้นไก่ยังยิ้มเก่งบ่โอ้ข่อยสิได้กินดูแล้วซั่น
โอ้แบบนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> ได้
ก้นไก่แล้วยิ้มเก่งหกสิบบาทจ้า
ครับ หกสิบบาท
รับข้าวเหนียวได้ไหมคะ
ข้าวเหนียวมีอยู่บ่มีอยู่เนาะ
อันนี้ต้องเป็นซุปตาใช่ไหมเนี่ยกล้องทำไมจับแต่คนนี้
อ่าซุปตาซุปตานี่
เราผู้เป็นซุปตานางเอกประจำช่อง
โอ้
ครับ
มีช่อง channel
อืมอืมถูกของเราพี่น้องเนาะ
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวไปกดติดตามก่อน
ชื่อนาวหัวชนะ น้องมะนาว
สาวกึมใจสว่าง
ดูใน YouTube หรือว่า
YouTube ครับ YouTube
เพราะน้องเพิ่นบ่สบายก็เลยพาเพิ่นมาหาหมอ
อ่าแมน
ค่ะ
ก็เลยต้องถ่ายคลิป
อันนี้
เอฟซีเบิ่ง
สาวกึมใจสว่างกับ
ตู้คำปันสุข
ตู้คำปันสุก
อันนี้ตื่มนะ
อยู่ช่อง
บ่บ่บ่เดี๋ยวซื้อให้บ่ตื่มเพิ่นบ่ตื่มเดี๋ยวซื้อให้
เก่งเนาะทำ YouTube กันอันนี้เล่นแต่ Facebook
อ๋อบ่เป็นหยังปะขอบใจ
ครับ
เอาเงินให้เพิ่นแล้วบ่
เอาไม่นะ ยังเลย
ใช่เองเอายังบ่ให้
เอาแล้วค่ะ
ใช่จ่ายเงินแล้วเนาะ
ได้
แต่ยัง
อ่า
แล้วปะ
บ่ได้เอาแนวเอาเอาแนว
โอเค ได้เอาแล้วเอาแล้วอ่าโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ปีใหม่นะคะ
ครับผมเช่นกันครับ อ่าไปพี่น้องเนาะ อ่าเราก็ไปซื้อเรียบร้อยแล้ว
กินอะไรกับเจียวแมงดา เดี๋ยวเราสาวซื้อ
พ่อแล้วบ่พ่อแล้วบ่
ย่างย่างเขาต้องซื้อปลาซิวจะอยากบ่จะกินหมกปลาซิว
เจ้าอยากว่าเจ้า
บ่เขาบ่อยาก
อ่าเพิ่นถามเพิ่นถามเจ้าเนาะไอ้กึมเนาะ
แม่เพิ่นอยากกินกินก่อนหมกปลาซิว กินบ่ต้องซื้อหลายแท้ เจ็ด
มื้อนเขายังอยู่หลายมื้ออยู่
อืมเราจะมาซื้อใหม่
อืม ก็ยังมาซื้อใหม่
เอาไปเรื่องมาชมปะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อก่อน อาจจะยืนนี่จะยืนนี่นะจะยืนนี่นะเอาแตงแนมถาซื้อซื้อกับข้าวกันหนึ่ง
<laughs> อ่า
เออเอาผักกระเดานำบ่
อืม
เอาคิวเอาคิวเอาคิว เขาจะไปเรียนคิว
แมนแมนแมน เพิ่นขายดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็น อ่า อันนี้เป็นอาหารแบบ บ้านๆเฮาเนาะทางกรุงเทพภาคอีสานสิหลายลวกผักน้ำพริกเนาะ น้ำพริกแมงดาผักกระโดดผักกะเหลามีเบิดครับพี่น้อง อืม กระปูหน้าก็มีด้วยนั่น
เขาจะไปเขาคิวเนาะ
อ่าเนาะ
คิวเขารับคิวไปเลยคิวพวกเรา เอาบ่ ลูกพันเด้อลูกพันจ้ะ เดี๋ยวคอยซื้อให้
ปลาดุกพัน <laughs> เพิ่นอยากกินปลาดุกพันบ่ อืม เพิ่นขายดีเนาะร้านนี้เนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่าเป็นอาหารแบบ ลวกผัก
ตำเจียวแมงดาหนึ่งพัก
จิ้มน้ำพริกแมน แซ่บดี
ตำเจียวแมงดากินบ่ ยังยังไปวะมึงวะ
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
คิวกับคิวคิวยาว
รอคิวเนาะรอคิว อ่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สิบบาทยี่สิบบาทซื้อได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ สิบบาทห้าบาท
เอาปูอันเนาะ
อืม
เอาตำเจียวแมงดาเนาะ
เออเอาไปเทศปลาทูแมงดาหรือว่า
เอาอันที่ตำอันนี้เด้เป็นผงนี่เด้มีบ่
มีจ้ะแบบกระทงก็มีแบบตำไหวกับมีจ้ะ
ตำก็เอา
ตำจะเอาแล้วจะของจ้ะ
เอาแบบแห้งบ่แบบนั้น
แบบเป็นถุงหนึ่งละแมงดาอันนี้ซุปมะเขือจ้ะ
อันยังอัน
ซุปมะเขือ
เอาบ่ เอาส้มเขือ
เอาเบิด
กินบ่
<laughs> เอาเบิดเนาะถามเอาเบิดเลย
กินบ่ดีบ่
<laughs>
เอานี่ไง
อื
จะเอานี่บ่
ม
เอามือจับมีแนวคีบอยู่ขายเป็นหัวบ่
เออแม่นจ้ะชิ้นละสิบบาทอ่ะรวมกันเลยวะจ้ะ
เป็นขีด อ๋อเป็นชิ้น
รวมเลยไหนเงินเลยกับกันนะ
อ่า
เขาซื้อบ่เขากิน
ข้าวมีเวลาอยู่อยู่ห้องอ่ะ
บ่บ่ซื้อเอากันเดี๋ยวซื้อเอาใหม่ก็ได้
ไปซื้อน้ำเหล้าอีกบ่
เขาจะกินปลาดุกพันบ่คือยัง เอาปลาดุกพัน เอาตัวหนึ่ง
ได้ไหม
เดี๋ยวเขาขึ้นจ้าไป
<laughs> อ่าน้องพี่น้อง <laughs> นี่เนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ ทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะอาหารการกินคือกันเบิดพี่น้องมีแบบเดียวกันเบิดเนาะอ่าเป็นปลาทอดปลาแห้งปลาหมกปลาปลานิ่นหนึ่งปลานิ่นต้มเนาะหน่อไม้ต้มหน่อไม้หยังมีเบิดคือกันกับลาวพี่น้องอยู่ฝั่งลาวก็มีแบบนี้คือกันเบิด
เอาเงินทอนก่อน
อยู่ฝั่งไทย มันก็ เป็นบ้านพี่เมืองนอกเนาะใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะอืม
เอาตำอีกเลย
สิบบาทสิบบาทยังทอนเนาะ ยังมีทอน อ่านี่ก็เป็น เป็นแบบผักสดเนาะพวกมากระทันก็มีพี่น้องคือกันกับบ้านเฮาเนาะ นี่มา อันนี้คือผักสดพี่น้องคือไปเฮ็ดไปกินเองที่บ้าน อ่า ซิ <coughs>
ยำบอก เอาเลย เอาตัวเลย
อ่าอันนี้ก็ หมักสลีเด้อพี่น้องเด้อ หมักสลี
ไอ้ซีนี่พวกกันจ่ายเอาไอ้ซี
<laughs>
กินหมดบ่
กินหมดบ่
อืม
เออกินหมดได้เอฟ
อืม
ซี เอ้ย
ซีมึงดู
เออ
กินเบิดได้กินให้เบิดได้
จ่ายเงินเลย
แบ่งละทงจะบาท
เจ้ากินให้เบิดเด้อ
ในดินไทย
ในทุดินไทยบ่ เดี๋ยวในทุดินไทยกับในทุดินลาวคือกันบ่
เอาสองถุงเนาะ
พอแล้วพอแล้วถุงเดียวพอแล้ว
อันนี้ไง โอ้
ถุงละหกสิบบาทป่ะครับ
สิบบาทก็ได้ถูกครับ
โอ้ถุงละหกสิบบาทเนาะ มักซาลี่ได้สัน
สามสิบบาท
สามสิบบาท
แม่น
เอาเนาะ
รวมบัตรเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทอืม
หาใหญ่เนาะบ่คำเนาะ เลือกก็ได้เอาใส่ถุง
เอาเปลี่ยนเลือก <laughs> อ่าเนาะ
ใส่ถุงเลย
ให้เพิ่นใส่ถุงให้
เลือกเอา
เออนั่นแหละถุงนั่นแหละ
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละเออนั่นแหละเออ
นี่หลายๆพัก ใส่ถุง
อืม
ไป มิดใหญ่แห้งกะลิ
มาสิถือให้
ถือเองถือเองอย่าเขาแซงกิน
ถือเอง <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเนาะ อืมเป็นข้าวจีก็มีพี่น้องข้าวจีสตอก็มีเด้อสตอ
เอาคนเนี้ยในโล
อีหยังมัน ข้าวเหนียวบ่ อ่า
เขาเจ้าทงตัวเลยนี่ เอาทงหนึ่ง
<laughs> สิบบาทพี่น้องเมืองที่ไหนถุงบ้าไงเนาะ อิ่มเลยได้นี่
เขาแซง โอ้ สิบบาทจ้ะผักดอง เป็นละเนาะเอาข้าวโลหนึ่งเนาะห้าสิบบาท
ข้าวเหนียวบ่
แม่
โลห้าสิบ
โลหนึ่งพอบ่
พอพอกินบ่หลายดอก
แม่เราอยู่ได้หลายคน
บ่ พอได้อยู่
เนาะหลายอยู่
อืม
เขาบอกเขาก็คือเขา
จะคนเพิ่นว่า
สี่คนหาคน
<laughs> สี่คนหาคนครับ พอเนาะกินบ่หลายดอก
เนี่ยเรามี
ตอนแรกบ่ต้องกินข้าวหลาย อ่าเดี๋ยวสิอ้วนเด้
บอกคำกับจักว่าเนาะ
<laughs> แม่นตอนแรกบ่กินหลาย
รวมเบิดหกสิบบาทบ่ยาย
หกสิบ
อันนี้ขออะไรกับท่านนี่
โอ้โหคุณ
เอาคู่หนึ่ง
จ่ายเงินเนาะอ่ายัง
เรียนเฮ้ยเขาเจ้ากินเนี่ย
ยังอีกเก้าบาทเอาเรียงกันได้
นักกระเป๋า
อ่า
อันเดียวกันนั่นนี่เนาะ ไป
นี่ครับผมนี่เด้อครับแม่ค่ะ
นี่เอาไปสองโคนะลืมเอาสองอันจ้าเพื่อเท่าบาท
ครับขอบคุณครับ ไปพี่น้อง
เนาะ
<laughs> อืม
ได้กินเล็ก
มาเพิ่นเห็นเพิ่นก็เอาเบิดเนาะเพิ่นมักกินเนาะ
แม่น
อืม
อยู่บ้าน
แม่น
บ้านเพิ่นบ่ได้สู่ไปไสเนาะ
แม่นอยู่แต่ในเฮือนในชานเนาะ
บ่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  บ่ มัน
ชื่ออะไรลูกชื่อเล่นชื่ออะไร ค่ะ
ทำบุญทำบุญอ่าเด้อเด้อ
น้องเต้าก็ทำบุญ น้องกันกี่ปีแล้วลูก
ตรงไปเลยตรงไปเลย อืมเนาะ
อืมผู้ใช้
ไปไปพี่น้อง คือพากันย่างไว้เถอะ
ไปเฉลจะเล่นให้มันเห็น
ใส่น้ำผึ้งบ่
อันนี้เนี่ยคือกันบอก
มาหยังนี่มาหยังนี่
หมากเดียวพ่อ หมากเดียว
มาเดียว
ปนกันเพิ่นบ่ขายเพิ่นบ่ปนราคาบ่คือกัน
<laughs> มาหยังนี่เจ้าหูบ่
ดาหมากฝรั่ง
สีดาบ่นี่โอ้ ได้คือกันเนาะ อืม
อาคิดเงินแนวตัวนี้เขาสิเอาหมากหมากอันนี้เออเขาสิเอาให้อยู่บ่ยาก มีบ่เงินจ่ายนะไม่อยากกินนั่นกินนี่บ่เคยเลือกให้ บอกคำจะรับผิดชอบบัดนี้เบิ่งเบิ่งเขาสิมาพี่ รับผิดชอบเจ้าบัดนี้บ่มีเงินจ่ายให้ตู้คำ
ข่อยบ่ได้มีเด้อข่อยบ่ได้มีเด้อ
อืม อาทิตย์เอาพอ
อืมพอแล้ว
เปิ้ลในหมาหนึ่ง
ข่อยมีแต่เงินกีบ
เปิ้ลแดงๆหน่อยว่าเอามาแซงแพ็คอันนี้โลเท่าไหร่ลูกละสามสิบห้าบาทอันนี้ดีกว่า
อ่า
ป้อพี่น้องไงอีกสำนักน้องมะนาวเลยแนมแนมเขา
ใหญ่อีหลีใหญ่ <laughs>
ทำกันเลย
ใหญ่ใหญ่คักใหญ่คัก
คนต้องยากินอยู่เบิด รวมเงินเลยจ้ะไหมคะ
อืม
นี่
ร้อยสิบบาท
นี่น้องมะนาวบุมีเงินจ่ายเจ๊
ร้อยยี่สิบบ่ ครับ
บุมีเงินน่า คือสั่งเอาสั่งเอาแค่สั่ง มันยังสองไปอยู่ น่า
เงินเบิดแล้วไปเมื่อเมื่อเมื่อ
<laughs> จัก
<laughs>
ซื้อเอง
อื
ซื้อเอง
แนวมาแนวมา
ม
เห็นไหมเออ
คือเอง
เจ้าใส่หอยกินน้ำอยู่บ่นี่
มากิน
เออ
กินน้ำในเด้อกินน้ำในเด้อ
แล้วก็แซงกับบอกคำกินบ่
ตื่มก็หมายหนึ่ง ตื่มจะหมายหนึ่ง
ต้องต้องถามเพื่อนค่ะ
ตื่มจะหมายหนึ่ง
เขาจะ เขาจะตื้มพี่น้อง
ชื่ออะไรได้นี่นี่ที่นี่ชื่อมังงุ่นมังงินนี่แหละ
เด้เด้เด้
นี่เพิ่นเติมชมให้แล้วเออ
ขอบใจไหมค่ะ
เด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะเอาเอา
เงินทอนบ่นี่
แม่
ทางท่อน
เอาเมื่อ
ถ้าคนมาหาหมอครับ ถ้าคนมาหาหมอ
จ่ายตลาดเก่งขนาด
<coughs> ใจตลาดเก่งเนาะใส่เงินนี่คือสิบาทพี่น้องเลย ไปเมื่อบ่บัดนี้ อ่ะเนาะพี่น้อง
มีความสุขเลยเนาะ
แมนผู้ของมักเพิ่นนี่เพิ่นหิวเองเลยเด้
แม่ค่ะเด็กของมัก
<laughs> อ่าเริ่มมืดแล้วพี่น้อง อืมเนาะ
คนอื่นคนอื่นซื้อคนอื่นซื้อเขาไปซื้ออยู่วัดเขาไปดอกไม้ซื้อดอกไม้เอง เขาไปซื้อว่ามันจะเหี่ยว
ไปพี่น้องเนาะ ย่างกลับกันบัดนี้ย่างไปรถ
แม่
ไปเบิ่งดูได้ยังแน่บัดนี้ฮอดรถเนาะ
หลายอยู่ เวลาอยู่บ่คำ
หลายอยู่บ่
อืม
อ่าเสากึมเบิดหลายเติบพี่น้องมื้อนี้
ต้นนี้ ต้นยังทางยาได้นี่ ได้ป่ะ
<laughs>
เพื่อกินเพื่อต้ม
อ
อื
ม
พอหมอบอก
ม
อืม เราแซงอย่างก่อนเป็นบ่คำโหให้ไปเทนน่ะ ได้ดูเจ้าบอกทุ่งโลกคน เนาะพี่น้องกำลังสิเมื่อได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปนี้ก็เฮาก็สิได้กลับไปอ่ะเพื่อนแล้วก็ไปหาหมอผักเนาะ
<laughs> แม่น
จนกว่าจะได้หาหมอเนาะต่อเนาะ โฆษณา บ๊ายบาย เอฟ ซี นะสบายดีเด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในสบายดีสบายดี
เอ้าสบายจบเลย
แมน
โอ้สิขึ้นรถเมื่อแล้วเนาะ
แมนขึ้นรถเมื่อไรบอกคำ
อืมได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมได้ไลน์
อ่าผู้พี่น้องเอ้ย นั่นอยู่น่ากินเอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถูกในในพวง มันพวงปะ
อ่าทางตู้คำและ
ไร
ทีมงานเนาะเอ้ยกึมแล้วก็ทางเอ้ยแสงก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อพบเมื่อพ้อกันในมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้ไปหาหม่องพักหม่องเซาแล้วก็เมื่อหม่องเมื่อกี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาเพิ่นมาตลาดเลาะตลาดก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องอ่าก็ฝากเป็นกำลังแรงกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้กล่าวคำว่า
คุณก็มีรถ
สำบายดีสำบายดีพี่น้อง